สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพรโมสิกะสุขะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าควน สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เชิงรุกที่บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชนค่ะของเรานะคะ จากการสำรวจและประชุมกับคุณครูแล้วก็ชุมชนเราจะพบว่านะคะของเราอ่ะจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญหลายที่ค่ะ แต่ที่เราเลือกมาที่เป็นจุดเด่นของ โรงเรียนบ้านหน้าควนเลยนะคะ แล้วก็ของชุมชนของเราก็คือเรื่องของเครื่องแกง เครื่องแกงหน้าควนนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อในจังหวัดและ ทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนที่ส่งขายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาเป็นการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการกับการเรียนรู้ของนักเรียนของเรานะคะ โดยได้รับการ ส่งเสริมจาก ชุมชนนะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรม แล้วก็ในการให้ความรู้นะคะ ส่วนในเรื่องของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะ แล้วก็ในอนาคตจะได้เป็นสิ่งที่นักเรียนนำติดตัว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันค่ะ
สำหรับ Ep สาม นะคะ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ โดยการเอาเครื่องแกงนะคะ มาแปรรูปเป็นอาหาร ซึ่งจะเป็นเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ โดยใน Ep สาม นี้นะคะ จะสอดคล้องกับตัวชี้วัดก็คือ รายวิชาคณิตศาสตร์ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสาม การหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ ได้รายวิชาภาษาไทย ท สามจุดหนึ่ง ป หกทับหก การมีมารยาทในการฟัง การดู และการพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคน น้องวิว
น้องยิ้มค่ะ พบกับรายการ บี เอ็ม เค Talk อี
อีพี
พีสา
สาม
ม อี พี ที่แล้วเราได้ไปเรียนรู้วิธีการทำเครื่องแกง
ใช่ใช่ใช่วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำคั่วกลิ้งไก่สับโดยใช้เครื่องแกงบ้านหน้าควนค่ะ
ว้าว
แล้วใครจะทำให้เราล่ะ
อ๋อ เรามีวิทยากรพิเศษ ขอเรียนเชิญ
ป้ารวยค่ะ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วิทยากรปวีณาประทีปขอป้ารวยค่ะ จะมา ขอทำอาหารคั่วกลิ้งไก่สับค่ะวันนี้ ปุ๊บแล้วก็ คนคนให้ทั่วค่ะ ให้หอมเครื่องแกง หอม
นี่หอมจังเลยค่ะป้ารวย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเครื่องแกงบ้านหน้าควนของเราหอมไออร่อยอยู่แล้วค่ะนะคะป้ารวย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะหนูโอเคค่ะโอเค น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะสับเบาๆนะคะระวังกระเด็นใส่เสื้อผ้าค่ะ ต้องเน้นไก่ค่ะค่ะต้องเน้นเน้นแบบนี้ค่ะ ค่ะจะได้เข้าเครื่องถ้าเราใช้ฝีมือเบาๆมันก็ จะได้เข้มข้น ค่ะ และตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ค่ะ เพิ่มน้ำนะคะนิดนึงเพื่อจะให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ โอเคนิดนึงเดี๋ยวโอเคค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ใช้ตะหลิวสับๆแบบนี้สับๆมันน้ำตาล มันละลายเสร็จแล้วก็
ไงคั่วกลิ้งของพวกเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งั้นพวกหนูสองคนขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้า
ว้าว อร่อยมากเลยค่ะ
พวกเราสองคนขอขอบคุณป้ารวยมากๆค่ะ ที่ให้ความรู้แก่พวกเรา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย